อันเนี้ยแรงมันเลี้ยงหมูแม่ดองคือแม่ครูเนี่ยมองตามมืออีแม่หายไปเหี่ยวกูหัน
สมัยที่ไปเฮียนไปห้ำไปอยู่ตัวบ้านกับแม่ครูนักหนา ไปห้ำกับไปเฮียนนั่งกาเขียนหนังสือนั่งหาเฮาก็เอามาอ่านบอกว่าเป็นข้าวจึงบอกว่าเป็นเครือ แม่ครูเปิ้นกระจดฮืออ่าน เขาก็อ่านไปตามนั่นตามที่เปิ้นเขียนฮือมา
เจ้า เมื่อวันที่เขาก็อ่านตามที่พ่อเขียนเขา
เฮียนซอกับมันถ้าจะยากศรัทธาส่วนมากเขาก็ยังบอกเข้าใจมันจะยากก็จะม่วนกันเป็นอย่างอันใด ตีแม่ได้ไปเฮียนตีอัน เพราะอะยังอีแม่ถึงสนใจปอบอกโชคชัยใครหูเหตุผลข้อนั้น มันถ้าจะม่วนไกลตีแม่ไปเฮียนอ่ะ และน้อง
จัดตาชีวิตลิขิตมันขีดเส้นแม่บัดใจเล่นแล้วแม่บัดใจโหมมาบัดใจได้ละได้ตูมใจบัดได้หุมละจะอู้เฮออายาตอนนั้นละอาชีพทำนาไปไปมามาเงินก็บ่พอใจเพราะว่าอีแม่เป็นสาวจะขึ้นใหญ่กันไอเฮียนจ้อยเฮียนซอ
ใจบ่ได้โหมเด้อตอนนั้นนะ
บ่ได้หุมเจ้า
อ๋อครับ
เพราะอีแม่บัวซอนนี่เป็นลูกกำพร้า ป้าจะบอกเคยสู่ห้าขวบปีเปิดกระต่ายแล้วรู้เป็นดีอินดูละอีพ่อดังอันนะตั้งแต่พ่อแม่บัวซอนตายไปบัดจักจะยักจะได้มาเฮียนโซเฮียนั้น
อ๋อครับ
เนี่ย เออเหลือก็แม่พี่น้องก็หลายคนไอ้น้อยที่อยากหาอยากขอโทษ
เพราะว่ามันเป็นกะตั้งพรมลิขิตตีเปิ้นได้จีดกะตีเปิ้นได้ไม้กะซ้ำว่าป้ออีแม่ก็มาตายบัดจังยะจันได้ไปเฮียนซอเฮียนจอย เป็นกะอาชีพเหมือนกันกะสมัยโบราณนักบ่ใจน้อยเพราะว่าการซอและตั้งการจ้อยสมัยก่อนนั้นเขาก็ได้นิยม สมัยนั้นเปิ้นให้จะนิยมฟัง
เจ้าแล้วก่อนนี้ก็มีงานหยาพวกก็เอาซอนักอ่ะ
เฮาเฮียนซอเฮียตึงมือตึงวัน เฮาเฮียนไปเนี่ยอย่างกันเปิ้นจะเอาไปการเปิ้นจะเอาไปงาน ไปซอนี่ก็ยังว่าอัน สมัยที่ไปห้ำไปเฮียนไปจำไปเรียนกับแม่ครูเขานั้น เปิ้นปาออกงานกะครับ และน้อ
ออกโรงเรียนเมื่ออายุสิบเอ็ดบ่มีความสำเร็จจิตใจมันค่อยเฟมีเจ้าบ้านปาไปเล่นอีเกปีลูลีตูเตละตุกใจคนเฒ่าว่า
ไปเล่นลิเกก่อน
แม่อุ้ยว่ามันละบดีกัวมันพิษผีเมื่อปีสาวปีนเบาก็เลยไปอู้กับคำปันแม่เจ้าว่าจะเอาหลานเจ้ามาเฮียนซอ
อ๋อเป็นนางเอกลิเกก่อนเนาะ
ยเออมาเป็นนางเอกลิเกหรอ
อ๋อครับ
เกิดมาละจะตาชีวิตเฮายังบ่ได้คิดเป็นจะได้นอตัวจะได้เป็นแล้วก่อนแจ้งโซสมองอ่องออกกะห้ำไปอย่างอันนะเก้าหัวทีกะห้ำตามตำลาเมินมาเมินมาก็ว่าไปเลยอย่างนั้น เนี่ยอันนี้พวกเราว่าโวหารนะไอ้น้อยว่าไปเลยอย่างเฮาซอประเดี๋ยวนี้
พรสวรรค์กับเปิ้นได้แต่งสร้างการซอการห้ามมันออกมาจากใจ ที่อีแม่ก็ได้เฮียนนอนายแต่ก่อนสมัยที่แม่ครูได้สั่งเฮียนจ้อยนี้ก็เฮียนซอสมัยนั้นนอพี่น้องเจ้าบ้าน ที่เปิ้นได้สอนได้สั่งพอถึงมาเดี่ยวมันก็ไหลออกมา แม่นบอกครับ
เจ้าประเดี๋ยวนี้เฮาใจโวหารปฏิภาณนะเจ้าคึดเดียวว่าคนเดียว
กึดอายังเฮากะอู้ออกมาได้ เป็นกะออกจากสมองอันนี้อีแม่ครูบัวสอนได้สั่งได้สอนลูกศิษย์ดังอัน การจ้อยนี้กะจันซอออกมาจากอ่องอสมองเฮานั้น จริง